วงการลูกหนังช็อก ดิเอโก้ โชต้า ดาวยิง Liverpool เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ในสเปน เดี๋ยวต้นจะมาเล่าให้ฟังกันครับ วันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ วงการฟุตบอลโลกต้องพบกับข่าวเศร้าอีกครั้ง เมื่อ ดิเอโก้ โชต้า กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของสโมสร Liverpool เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์รุนแรงบนทางด่วน เอ ห้าสิบสอง ใกล้เมือง Zamora ประเทศสเปน ขณะเดินทางพร้อมกับน้องชายอังเดรโชต้า ซึ่งเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเช่นกัน เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดโดยรายงานจากสื่อท้องถิ่นระบุว่ารถของโชต้าเสียหลักและชนเข้ากับขอบทาง ก่อนจะเกิดเพลิงลุกไหม้ทั้งคัน หน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตทั้งสองคนไว้ได้ โชต้าวัย ยี่สิบแปด ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกคนสำคัญของ Liverpool นับตั้งแต่ย้ายจากวูฟแฮมป์ตันมาในปี สองพันยี่สิบ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม เขาทำประตูสำคัญให้กับทีมและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีความเร็วและจบสกอร์เฉียบคมที่สุดในยุโรป จนถึงขณะนี้ทางสโมสร Liverpool ยังไม่ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว แต่บรรดาแฟนบอลเพื่อนนักเตะและบุคคลในวงการลูกหนังทั่วโลก ต่างร่วมกันไว้อาลัยผ่านโซเชียลมีเดียอย่างล้นหลาม การเสียชีวิตของ ดิเอโก้ โชต้า ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลทั้งในระดับสโมสรและระดับนานาชาติ แฟนบอลทั่วโลกต่างเศร้าโศกกับการจากไปของนักเตะที่เปี่ยมด้วยพรสวรรค์และความมุ่งมั่นคนนี้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและแฟนบอล Liverpool ครับ